ใต้แผ่นฟ้าเมืองไทย
ครับพบกับ Big แอด อย่างที่บอกครับพบกับ Big แอด พบกับ Big แอด จะต้องมีสิ่งดีๆมีเรื่องมาเล่าให้ฟังมีเรื่องเสริมสิริมงคล วันนี้ผมอยู่ที่วัดบางหญ้าแพรกตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครได้เข้ามากราบหลวงพ่อมาลัยหรือพระครู อุทัยธรรมสาคร วัดแห่งนี้วัด
คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง
บางหญ้าแพรกแห่งนี้มีความงดงามมีพระพุทธรูปมีสิ่ง
นะคะร่ำรวยตลอดปีแล้วก็โชคดีตลอดไปค่ะ
ที่เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหลวงปู่ใหญ่ ให้ประชาชนผู้สาธารณชนได้มากราบไหว้บูชานับเป็นสิริมงคลในวันลอยกระทงนี้ได้มาทำบุญกันณที่นี้ สิริมงคลเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลาก็คือบุญนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองสิริมงคลเกิดขึ้น
กรรมการจัดงานเต็มที่จัดทุกปี8 กันยา จะเป็นปีไหนจำไว้เถิดหนอ วันเกิดหลวงพ่อบอกต่อนายนะ ทุกปี8 กันยา เชิญท่านมา ให้พร้อมกันเลย ให้โชคดีมีความสุข ให้โชคดีมีความสุขอย่ามีทุกข์เลยนะท่านมาวัดบางหญ้าแพรกมารับแจกของกัน มาขอพรท่านจากหลวงพ่อ มา ลาย
ใช่ป่ะ ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร ชื่อน้องแพรวเนาะคุณแม่ชื่ออะไรลูก
แม่ชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
คุณแม่กุ๊กไก่ใจดีเปล่า
นี่
อาทิตย์หนูไปไหว้หลวงปู่มาลัย แล้วขอพรว่าไง บอกว่าขอให้หนูเรียนเก่งๆให้สอบได้ที่หนึ่งใช่ไหม ให้แม่ไม่ตีหรือเปล่า พูดให้เต็มๆลูก
โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์
อ๋อแล้วเป็นไงน้องแพรเรียนได้ เลขที่อะไรได้ระดับที่อะไร
อ่ะพูดที่ลูก
ในห้องมีกี่คน
31 คนค่ะแต่ลาออกไป1 คน
อ๋อแล้วหนูได้ระดับที่อะไร
6ค่ะ
ที่6เลยเหรอโหเก่งจังเลยเป็นไงคุณพ่อใจดีเปล่า
คุณพ่อใจดีไหมลูก
คุณพ่อใจดีเปล่า
ค่ะ
บุญด้วยกันนะคะ
ทำบุญแล้วรู้สึกยังไงพี่
รู้สึกสบายใจขึ้น
เนาะเนาะถ้าสมมติว่ากลับไปโชคดีถูกหวยเลย กลับมาอีกไหมครับ
ก็คงจะกลับมาอีก
นะใช่ไหมครับ
<laughs>
แล้วอยากให้ทุกคนอ่ะตอนนี้ปัญหามันเยอะอยากให้ทุกคนมีความสุขนะ
ค่ะ ขอร่วมขอให้ทุกคนได้มาช่วยทำบุญกันเยอะๆนะคะ จะได้มีความสบายใจมีความสุขใจทั่วทุกคนนะคะ
เป็นถิ่นล้ำค่า ท่านมีแต่ให้แม้นใครมาหาท่านแผ่เมตตาผู้มากราบไหว้ บางคนมีทุกข์ไม่สุขใจ ตนมาขอน้ำมนต์หลวงพ่อมาลัย หลวงพ่อใจดี มี